สวัสดีพี่น้องทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone เย้ มีหัวหิน มาเล่นหาดทรายมาเล่นชายหาดพี่น้องค่ะ วันแรกมาฮอดในหัวหินกันมือมือแรกพี่น้องค่ะ ว้าว lucky today ลูกเอ๋ ทุกคนเราได้ดีเลย Not yet. สบายดีพี่น้องมาสุขทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะค่ะก็มาฮอดไอหัวหินกันมื้อแรกพี่น้องค่ะลูกชายกะลูกชายสาวบนไปกระตื่นเต้นเลยเนาะ มาหลายเทื่อแล้วก็ตื่นเต้นคือเก้าพี่น้องค่ะกับบรรยากาศหัวหิน พี่น้องค่ะแล้วก็มาฮอดกันมื้อนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ว้าวมื้อนี้โชคดีเด้อพี่น้องปุ่นนะโชคดีหลายพี่นะลมแหงแล้วก็เจ้าเล่นอันนี้กันพี่น้องค่ะ ว้าวพี่น้องสวยงามมากๆพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องว้าว งามคัก <coughs> นะ เจ้าเล่นในนี่นะเพิ่นห้องอย่างหุลาสะบนกับห้องวอทึกพี่น้องค่ะ ว้าว สวยงามมากๆพี่น้องค่ะ ว้าว สองพ่อลูกไปกัน สะบนกะสิอยากขอเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้เบิ่งจังหน่อยเนาะเพราะว่าลูกชายเพิ่นสิอยากไปเล่นสระว่ายน้ำพี่น้องค่ะอยากไปเล่น swimming pool แล้วพี่น้องค่ะ My son, he very exciting to arrive หัวหิน the first day and he very exciting to play the beach นิดน้อย a, a little, and then we gonna go to swimming pool after this, and then after we gonna take shower and go to dinner in the market near the where our hotel is there, where we where where we stay over there hotel. We come here now second time. First time we stayed in hotel three years ago. พี่น้องคะนั่นแหละเนาะ งามบ่พี่น้องคะมาพักม่องเก้าที่เคยมาพักไอ้สามปีที่แล้วเนาะพี่น้องคะ ตอนนั้น นั่นละลูกชายสมุนก็ได้ สาม เอ่อ สามปีเนาะตอนนี้ตอนนี้ลูกชายสมุนได้หกปีแล้วเด้พี่น้องว้าวงามหลายๆพี่น้องคะ พูดนะ นี่กลับมาพักม่องเก่าอีก มาเที่ยวก่อนนี่พักม่องอื่น แต่ว่ามาเที่ยวนี้พากันตัดไอ้สินใจว่าเลือกม่องพักม่องนี้คือเก่าพี่น้องคะ งามหลายๆพี่น้องนะ Hello.
ไอ้อะไรฮัลโหลสนุกไหมฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ยว้าวพี่น้องค่ะนางงามเนาะ โรงแรมที่ว่าพวกสบนพักกันในเดียวเห็นพี่น้องงามคักพี่น้องค่ะ ว้าวชายหาดหัวหินมาเท่าใดก็หลงไหลในความ เสน่ห์ เนาะหลงไหลในหาดทรายงามพี่น้องค่ะมาเท่าใดก็บ่เบื่อกันพี่น้องค่ะ งามพี่น้องค่ะสองพ่อลูกเพิ่นกับเพิ่นนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็สิพาลูกชายไปเล่นสระว่ายน้ำเพราะว่า หาก็มาฮอดกันมื้อแรกพี่น้องค่ะเดี๋ยวพาเพิ่นเล่นอยู่อัน ชายหาดจักหน่อยแล้วก็สิพากันไปเล่นสระว่ายน้ำพี่น้องค่ะมาฮอดกันมื้อแรก ว้าวพี่น้อง งามเนาะพี่น้องค่ะ สวยงาม ได้สองพ่อลูก <laughs> เออ เดี๋ยวบทจีพาพี่น้องเปิดทางนี้อีกที งามคักพี่น้องค่ะ ว้าว สวยงามจังเลย ตอนนี้กำลังแดดบ่แห้งไปเลยเนาะพี่น้องค่ะแดดเริ่ม แดดเริ่มเหมือนอ่อนลงในจังเลยแล้วพี่น้องค่ะ ว้าวพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้องค่ะ พระเจ้ามีลมแหงแล้วเขาเจ้าเล่นได้หลายพี่น้องขาเล่นอันนั้นนะ เล่นอย่างหู้สะบนกับที่ห้องบันทึกเนาะพี่น้องขาเพิ่นห้องว่าอย่างหู้นี่ งามคักพี่น้องขา ว้าว มีหลากหลายสีเลยสีสันสดใสสวยงามพี่น้องขา ว้าวลูกชายสะบนก็เล่นชายหาดอยู่ค่ะ เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ฟังได้ชมกันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องขาเดี๋ยวก็สิพา น้องไลออนไปเล่นสระว่ายน้ำเล่นสระว่ายน้ำแล้วแล้วก็หันละ เล่นสระว่ายน้ำจังน้อยมื้อนี้ก็หากับมาฮอดกันมื้อแรกพี่น้องขาเล่นสระว่ายน้ำจังน้อยแล้วแล้วก็สิ พากันแต่งตัวออกไปหากินข้าวแลงพี่น้องขาเอาละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สำนีกันเด้อพี่น้องขาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขาขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมให้พี่น้องขา คลิป วิดีโอนี้กับณหัวหินพี่น้องขา มาไม่เคยเบื่อเลยทุกท่านค่ะหัวหินนี่มาแต่ใดก็งาม งาม มาแต่ใดก็บ่เบื่อครอบครัวสะบนก็มักเนาะมักมาเที่ยวเอาแล้วเนาะพี่น้องค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้สิขอจบจากคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายกันทุกท่าน Bye guys, see you next video. Thank you very much. Bye guys, have a good day. Bye.